สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแน่นอนว่าเจอกับเรานะคะ TG Phone Channel ของ YouTube เนี่ยก็ต้องมีโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดมา review ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นใหม่จากซีรีส์ตระกูล Zenfone 3 นะคะ แล้วแบตเขาก็อึดมากๆ แต่ราคาเบามากทีเดียวนะคะ นั่นก็คือนี่เลยตื้อ Zenfone 3 Max ค่ะตัวนี้นะคะแบต 4,100 มิลลิแอมป์แล้วราคาเนี่ยก็หลักพันกลางๆเองนะคะ นี่มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไป unbox แกะกล่องแล้วก็ไปดูการใช้งานภายในตัวเครื่องกันดีกว่า แต่เดี๋ยวก่อนค่ะวันนี้นะคะมี Give away มาให้แฟนๆด้วยนะคะ วันนี้อยากแจกค่ะช่วยมาเอาไปหน่อยนะคะ นี่ค่ะอุปกรณ์การถ่ายภาพนะคะ การชาร์จแบตต่างๆ แล้วก็ที่ตั้งโทรศัพท์คือแถมไปทั้งเซตเลยนะคะ ปกติเนี่ยจะแถมเฉพาะลูกค้าที่ซื้อมือถือ แต่วันนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ ง่ายๆเลยแค่ตอบคำถามที่อยู่ท้ายคลิป แล้วก็ตอบภายใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะ มาลุ้นกันค่ะหนึ่งผู้โชคดีเท่านั้นที่จะได้นี่ทั้งหมดนี้ไปเลย สั้นๆนะคะ ก็จะมีนี่ที่ตั้งโทรศัพท์มือถือนะคะ ชุดคลิปเลนส์ซึ่งก็จะมีเป็น Fish eye เลนส์ Macro แล้วก็เลนส์ Wide นะคะ แล้วก็มีนี่เป็นไม้เซลฟี่แบบที่มีปุ่มกดในตัวนะคะ แล้วก็สาย micro USB จากยี่ห้อ BLL ค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่า zenfone 3 max แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ใครจะเป็นผู้โชคดี งั้นเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เรามา unbox กันเลยเนอะตัวกล่องของ Zenfone 3 Max ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะกล่องเล็กๆกระทัดรัดนะคะ เราก็เริ่มดันกล่องขึ้นมาดูกันเลย นี่ก็จะเจอนะคะ Zenfone 3 Max นอนรอเราอยู่แบบนี้นะคะ พอดีนี้น้ำแข็งกำลังปิดเครื่องอยู่นะคะ มันก็เลยขึ้นหน้าจอนิดนึงเนอะมาดูกันตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้เนี่ยวัสดุเนี่ยทำจากโลหะนะคะทำให้ดูพรีเมียมขึ้นจากตัว Zenfone Max เนี่ยเขาจะเป็น ตัวพลาสติกเนอะมันก็ทำให้ตัวนี้ดูพรีเมียมขึ้น แล้วก็หน้าจอตัวนี้ก็จะเป็น 2.5D แล้วด้วยนะคะ ก็แบบเฮ้ยราคาเท่านี้แต่ว่าดูดีมากเลยอะถือแล้วแบบโอเค แล้วก็ตัวเครื่องมันก็จะค่อนข้างที่จะแบบยาวๆ แต่ว่าไม่ได้กว้างมากทำให้ถือมือเดียวถนัดมือนะคะ พร้อมกับมีตัวสแกนลายนิ้วมือมาให้ด้วยนะจ๊ะ โอเค มาดูกล่องกันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกคู่มือนะคะ แล้วก็ใบรับประกันเนาะ ข้างในนะคะ สิ่งที่ให้มาด้วยก็จะมีนี่ค่ะ ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะคะ แล้วก็อันนี้ มันโอเคมากเลยคือเขามีสาย OTG USB OTG มาให้ด้วยนะคะ คือตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ทำให้เจ้าเครื่องมือถือของเราเนี่ยกลายเป็น power bank ได้ก็คือเราเสียบตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมแล้วก็เอาไปต่อกับเครื่องอื่นๆน่ะตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็น power bank คือสามารถใช้แบตเตอรี่ของตัวนี้ไปชาร์จอีกเครื่องหนึ่งได้นะคะ หรือจะเอาเจ้าตัวนี้นะคะ เสียบเข้าไปแล้วก็ต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ด หรือต่อแฟลชไดรฟ์ก็ได้เช่นกันนะคะถ่ายโอนข้อมูลก็ง่ายมากๆเลยนะจ๊ะโอเค มีอะไรกันต่อบ้าง ก็จะมีหูฟังนะคะ หูฟังตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ปึ๊บเป็นแบบ in-ear มาให้ แล้วก็จะมีตัวยางสำหรับใส่เปลี่ยนนะคะ เพื่อความสะอาดเนาะแล้วก็มีสาย micro USB มาให้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นไมค์แบบไมโครนะ micro USB แล้วก็จะมีเข็มจิ้มซิม ตรงนี้ไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็นี่จะมีเป็นเข็มจิ้มซิมมาให้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานภายในตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับตัวซอฟต์แวร์ฟีเจอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนนะว่าเป็น smartphone จากทางค่าย zenfone เขานะคะ เขาก็เลยใช้ UI ที่ชื่อว่า Zen UI นั่นเอง แล้วก็เป็นเวอร์ชัน 3.0 นะคะ เป็นเวอร์ชันใหม่ สิ่งที่ตัวนี้ให้มานะคะ ก็คือว่าหน้าจอ lock screen เนี่ย มันจะแสดงสภาพอากาศในขณะนั้น อย่างเช่นว่าถ้าตอนนี้ฝนตกอยู่มันก็จะมีรูปสายฝนนะคะ ก็คือเป็นสายฝนเป็นเม็ดฝนนะตกตกตกลงมาเลยนะคะ อะไรแบบนี้หรือว่าถ้าแบบเป็นช่วงที่แดดออกก็จะมีแบบแสงแดดประมาณนั้นนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีธีมที่มาให้โหลดค่อนข้างที่จะเยอะมาก คือจะมี 2 แบบก็คือแบบฟรีกับแบบเสียเงินนะคะ ถ้าแบบฟรีเนี่ยมันก็จะเขียนเลยว่าฟรีตรงนี้ตัวหนังสือสีเขียว แต่ว่าถ้าเสียเงินมันก็จะขึ้นเลยว่าคุณต้องเสียเงินเท่าไหร่นะคะ ก็จะแจ้งไว้เลย เนี่ยคือมีให้เยอะมากเดี๋ยวน้ำแข็งลองรูดดูนะ รูดรูด รูดไม่จบรูดไม่จบ จบแล้ว คือมันมีมาให้เยอะมากอะค่ะ คุณจะแบบไม่มีวันเบื่อเลยอะเพราะมันเยอะมากจริงๆนะคะสำหรับด้านฮาร์ดแวร์ของเขาบ้างนะคะ แรมกับรอมเนี่ยก็ให้มาสมน้ำสมเนื้อกับราคาเลยนะคะ ก็แรมเนี่ย2 GB ด้วยกันนะคะ แล้วก็รอมเนี่ยตัวนี้ 16 GB แต่ไม่ต้องห่วงนะคะว่ามันจะเก็บเพลงเก็บภาพ หรือว่าไฟล์หนังวิดีโอที่เราต้องการจะเก็บได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าสามารถที่จะเพิ่ม micro SD card ได้นะคะ ถึง 32 GB ด้วยกันจ้า สำหรับจุดต่างนะคะ หลายๆ คนบอกว่า เฮ้ย แล้วแต่ว่า Zenfone Max เนี่ยก็ยังมีขายอยู่ แล้ว Zenfone 3 Max เนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันยังไงล่ะ ก็คือข้อแตกต่างของมันนะคะ ก็คือเรื่องของตัวนี้นะคะ Zenfone 3 Max เนี่ยจะมีตัวสแกนลายนิ้วมือเพิ่มมาให้ แล้วก็หน้าจอเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแบบ 2.5D นะคะ เวลาจับก็จะให้สัมผัสที่ดีกว่านะคะ ไม่ได้แบบเหลี่ยมบาดมืออะไรแบบนั้นนะคะ แบตเตอรี่เนี่ยเขาจะมาที่ 4,100 มิลลิแอมป์นี่ตามนี้เลยนะคะ แต่ว่าตัว Zenfone Max นะคะที่มีขายอยู่นะตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะ 5,000 แอมป์นั่นเองนะคะ ก็ต้องลองชั่งใจดูว่าอยากจะใช้งานแบบไหน ถ้าอยากได้ตัวสแกนลายนิ้วมือนะคะ แล้วก็หน้าจอ 2.5D จับสัมผัสที่รู้สึกดีขึ้นนะคะ แต่ว่าแบตก็อาจจะไม่ได้อึดทนเท่า แต่ว่าเครื่องมันก็จะแบบเบาลงนิดนึงนะคะ ก็มาที่ zenfone 3 max ได้เลย แต่ว่าถ้าใครที่อยากได้แบตที่อึดๆเลยนะคะ ก็ไปที่ Zenfone Max ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ว่าต่อกันด้วยเรื่องกล้องเลยนะคะ เรื่องกล้องตัวนี้เนี่ยจะไม่พูดไม่ได้เลย เพราะว่าน้ำแข็งลองถ่ายแล้วเซลฟี่ได้สวยทีเดียวกับราคาเครื่องเท่านี้นะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะ กล้องหน้าเขาให้มา 8 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซล ก็ถือเป็นตัวเลขมาตรฐานเนอะแต่ว่าสิ่งที่ชอบเลยในส่วนของกล้องหลังที่ชอบเลยก็คือในเรื่องของโฟกัสนะคะ จับโฟกัสเร็วมากนะคะ เพราะว่าเขามีauto focus ดูสิจะลองนะคะ ปึ๊บ นี่จับเร็วมาก จับเร็วมากเห็นไหมคะ รวดเร็วเลยแหละนะคะ เดี๋ยวลองดู เอามาริโอมาถ่ายด้วย ปึ๊บเดี๋ยวน้ำแข็งถ่ายให้ดูนะคะ ไปดูภาพตัวอย่างกันได้เลยนะจ๊ะ ในส่วนของกล้องหลังนี้นะคะ ก็จะมีโหมดมาให้หลายโหมดเหมือนกันนะคะ ถ้าเราแตะฟีเจอร์ตรงซ้ายล่างของหน้าจอแบบนี้นะคะ ก็จะมีโหมดมาให้ด้วยกัน 1 2 3 4 5 11 โหมดนะคะ ก็จะมีauto ใช่ไหมมีถ่าย HDR นะคะ โหมด Beauty กล้องหลังตัวนี้ก็สามารถถ่ายโหมด Beauty ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมีถ่ายเซลฟี่ด้านหลัง ก็คือเซลฟี่ในมุมกว้างอย่างนี้นะคะหมุนไปหมุนมาอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อให้หน้าจอมันเก็บภาพ กล้องมันเก็บภาพได้กว้างขึ้นสำหรับการเซลฟี่จากกล้องหลังนะคะ แล้วก็มีตัว Time Lapse นะคะ ถ่ายภาพไปที่แสงน้อย Low Light ได้ประมาณ 3 ล้าน พิกเซลนะคะ ก็จะทำให้ noise ลดลงประมาณนี้นะคะ แล้วก็สามารถตั้งค่าได้ ก็จะมีการตั้งค่า มาตรฐานเลยคือมี ISO มีตั้งค่า exposure นะคะ มีตั้ง grid line ด้วยแบบนี้นี่ก็คือ 9 ช่องสำหรับการถ่ายภาพนะคะ ที่เราจะได้กะ สัดส่วนของภาพนั่นเองโอเค ทีนี้มาดูกล้องหน้ากันบ้าง ตึ๊ด กล้องหน้านะคะ คือต้องบอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะให้มาที่ 8 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็คือน้ำแข็งชอบการถ่ายเซลฟี่ของกล้องนี้มากนะคะ เพราะว่ามันมีโหมด Beauty ที่แต่งได้ละเอียดมาก หมายความว่านี่มันแต่งได้ยากเลยว่า blush on you จะเอาสีไหน you เลือกเลย นี่นะคะ แล้วก็มาแยกอีกว่าสีรองพื้นสีผิวนะคะ นี่ มีความกระจ่างใสของใบหน้านะคะ การตั้งค่าความโตของดวงตานี่ใหญ่เป็นเอเลี่ยนก็ได้ หรือจะแบบ Big Eye ใสๆก็ได้นะคะ หรือว่านี่ถ้าเบอร์ 10 ก็หน้าเรียวแบบนี้ไปเลย นะคะ หรือแบบนี้ก็จะมีแก้มขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย คือเราเลือกได้เลยอะ คือหลายๆรุ่นอะมันก็ตั้งค่า Beauty ได้แหละ แต่ว่ารุ่นนี้มันตั้งได้ละเอียด แล้วก็กดได้ง่ายจากตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะนับถอยหลังนะคะ จับเวลาถอยหลังเราก็แค่ลากขึ้นปุ๊บ แค่นี้เอง ไม่ต้องไปกดอะไรให้ยุ่งยาก นี่ก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีโหมดมาให้เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้ก็จะมีมาให้ 7 โหมดนะคะ สำหรับกล้องหน้าก็จะมีถ่าย auto ถ่ายในที่แสงน้อยอย่าง low light ถ่ายกลางคืนนะคะ หรือว่าถ่าย time lapse ก็ได้ด้วยเช่นกันนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูคะแนน AnTuTu Benchmark กันนะคะ ตัวนี้จะได้เท่าไหร่ ตัวนี้ได้คะแนนนะคะ คือน้ำแข็งลอง test มาแล้วนะคะ ก็เลยได้คะแนนอยู่ที่ 4246 นะคะ ก็ถือว่ากลางๆเนอะสำหรับมือถือ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมนะคะ test ให้ดูนะคะ เกมนี้ละกัน Second War ลองดู คือต้องบอกก่อนนะว่า test ให้ดูกราฟิกนะคะ ไม่ต้องดูฝีมือการเล่นของน้ำแข็งนะ เพื่อเป็นคนที่เล่นเกมได้กากมาก เล่นได้แต่มาริโอคอนท่าจริงๆมาแล้ว นี่ลำโพงเขาจะอยู่ด้านหลัง เวลาเราเล่นเกมอะมือเราจะไปป้องอย่างเงี้ย คือมันเป็นเอง auto อะเสียงก็จะแบบดังขึ้นมา โอเคเลยนะ เล่นเกมมันดี มาแล้ว มาแล้ว เน้นดูโฟกัส ที่กราฟิกนะคะ อย่าดูที่ฝีมือการเล่น เพราะว่า อ้าว เดี๋ยวไปไหน คือคงเกิดมาเป็น cast นัก cast เกมไม่ได้อะ เดี๋ยว เอา ยิงไป ยิงไป บินไป เอามานี่ นี่ก็เห็นได้ว่ามันเล่นได้โอเคเลยนะ เกมนี้ก็ใช้กราฟิกภาพสวยอยู่อะ แต่ก็ไม่ได้กระตุกนะ ลองบินเข้าไปใช่ไหม อันนี้คืออะไร อ๋อ บินเข้าไปเลย ยิงมัน ยิงได้แล้ว ทุกคน ยิงได้แล้วค่ะ ยิงไปยิงไป ก็ถือว่าเกมที่ใช้กราฟิกก็ทำได้เลยแหละนะคะ สามารถเล่นได้ นะคะ ค่ะแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานแอป Google นะคะ แน่นอนว่าเป็นแอปที่เราเนี่ยค่อนข้างจะใช้บ่อย ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะGoogle Drive หรือว่าตัวแอป Google Chrome ต่างๆ รวมไปถึงนี่ Google Photo ไว้เก็บภาพไม่จำกัดเนื้อที่ใช่ไหม คือตัวนี้ก็มีมาให้เลยนะคะ มาในนี่รวมกรุ๊ปมาเลยนะคะ ในแอปของ Google ซึ่งความพิเศษของมันนะคะ คือหลาย ๆ รุ่นของ Zenfone ก็จะมีมาให้อยู่แล้วแหละ นั่นก็คือมีพื้นที่ Google Drive ฟรีนะคะ ให้มาเพิ่มอีก 100 กิกะไบต์เป็นเวลา 2 ปีค่ะ รวมมูลค่าแล้วกว่า 1,680 บาท แล้วก็คือปกติต้องซื้อพื้นที่เพิ่ม อันนี้คือว่าใช้ไปเลยจ้ะ 2 ปีฟรียาวๆนะคะ ก็จะใช้ Google Drive นี้ ไว้เก็บงานเก็บรูปเก็บวิดีโอต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ บอกราคานะตอนนี้เลยนะคะ ราคาของ Zenfone 3 Max เนี่ยอยู่ที่ 5,990 บาทสำหรับราคาเครื่องเปล่านะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ของแถมโปรโมชั่นผ่อน 0%หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยไปถามได้ที่พนักงานร้าน TG Phone เลยนะคะ และถ้าใครไม่อยากซื้อราคา 5,990 อยากให้ถูกกว่านี้ก็ไปดูค่ะ มันจะมีพวกโปรโมชั่นเปิดเบอร์ลดค่าเครื่อง AIS dtac True Move เนี่ยมีให้บริการหมดเลยที่ร้าน TG Phone จบแน่นอนนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ถ้าใครที่สนใจอยากจะได้โทรศัพท์ที่ราคาไม่แพงแต่แบตอึดตัวเครื่องสวยแล้วก็มีสแกนลายนิ้วมือนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับ Zenfone 3 Max จากค่าย ASUS นั่นเองนะคะ และมาถึงคำถามที่ทุกคนรอคอยเพราะว่าจะได้ลุ้นนะคะ นี่เลยเซตอุปกรณ์เสริมสำหรับมือถือนี้ใช้กับรุ่นไหนก็ได้เลยนะคะ เพียงแค่ตอบคำถามง่าย ๆว่า ถ้านอกจากเรื่องแบตอึดๆของ Zenfone 3 Max แล้วนะคะ คุณชอบฟีเจอร์หรือจุดเด่นไหนของ Zenfone 3 Max ตอบได้ใต้คลิปนี้ใน YouTube นี้เลยนะคะ ตอบมาเลย และถ้าคุณเป็นผู้โชคดีนะคะ เดี๋ยวทีมงาน TG Phone เนี่ยจะใช้ Account TG Phone เนี่ยแหละค่ะ ไปบอกนะคะว่าคุณเนี่ยคือผู้โชคดี และเรามาลุ้นกันนะคะ และอย่าลืมนะคะสำหรับใครที่ชอบมือถืออยากจะรู้เรื่องมือถือแล้วก็ไม่อยากพลาดรุ่นใหม่ๆนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้น้ำแข็งแล้วก็ทีมงาน TG Phone ด้วยนะคะ แล้วเราเนี่ยจะได้มาเจอกันแล้วก็ review รุ่นใหม่ๆกันอยู่ตลอดนะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ